มัน ดองนี่มันมัน
สวัสดีพี่น้องมาเบิ่งเฒ่าสองเฒ่ากินอีปู
ดองดองนี่มันมัน
ดองนี้แห้งมัน
เออ
โอ้บ่กินของดอก
ปูก็แม่นปูแม่คัง ดอกกินมันมัน
ปู ปูแม่จามบนปูแม่คัง
ไม่เราพูดละแนว
<laughs>
เอาข้าวเหนียวบ่
บ่ทันเอา เพิ่นว่า
อย่าเว้าคอยเด้อบ่ได้ยิน
อันอันนี้ สิกินกับตำบักฮุงมันสิบ่แซ่บปะนะ
เออเอากินเล่นรถ
ลองเบิ่งซั่นแหล้ว
โอ้มัน
แซ่บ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 
อีปูหยังยาย
แซ่บดี
กินปู
อีปูคำคง
กำโคงกับอีแม่คัง
ได้กินนั่นอีกระปูกำคง ปลากระตัวน้อย
แต่ว่าปลาตัวน้อยปลาตัวใหญ่ก็บ่อืดมันบ่อยาก ต้องกินตัวใหญ่
ต้มกินตัว
ตัวใหญ่กินแล้วต้องกินตัวน้อย
อย่ามาหวานทอ
ลองเบิ่ง มันจะแก่กลางยากเลยปลาเค็งหน่อย
มันบ่อีปู
มัน
มัน ขนาดนั้นมากมันเนี่ยเขาว่าหยำแจ่มแจ่ม
มาป้อนกันเนี่ย <laughs> โอ้กินไปกินมันติ โอ้ย
ยำก๊อบเข้าไปเลย
มันสิบ่ค่าเขียวบ่น้อ
เอาค้ากับคายออกตัว
ก็ดูดกินน้ำมันตัว
ข้าใครตัวมันบอกถืองาม
งามก็จะเอามันเข้าตัว จะควมได้ไหมเฮ็ดให้แล้วไหม
ก็อร่อยเนาะ
โอ้
อร่อยดี อร่อยคือแซ่บ เห็นปะ
อร่อยคือ
ป้าได้ถ้วยหนึ่งได้ยี่กับปู
ซอกเฒ่ากินอีกับปูเล่น อีกับปูหน้า
มาเด้อได้กินยี่กับปูมากินเอิ้นผู้ใด เอิ้นลูก
เอิ้นผู้ใด เอิ้นเฮ็ดหยังจะกินเจ้าของเอาไปหยัง
อยากให้เขากินน้ำ หยุดเอ้ยมากินกับปู
คือคือบ่หรอก
มันดูดว่าได้
บ่แม่นเอา
เอาอันเอามือเฮ็ดขึ้น
เออมือสำหรับใส่หลายอย่าง
อืม
มันสั่นได้ไหม
อืมแม่ให้มาเบ้ยเอาดูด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 มือแม่เฮ็ดโอ้เออ
หัวไปโผล่ มันก็
บ่กินกับข้าว
ท้อง
บ่จ้ำข้าว
จำไม่เอามันสีม
โอ้ยจะแม่นหลับตากินคือหมีกินเพิงเถอะบุ เอา
เสียเอา
ปาด มันจังไดมันสิบ่เป็นขี้หักติ ฮะ
เอาที่ห้ากับที่ห้าออกคนตัวเดี๋ยวไปไว้ใส่กัน
เขาว่ามันเป็นขี้หักเด้
พูดว่า
<laughs> เอาเอาอยู่เดียวนี่โอ้
ที่ห้าต้องดีก็อยากตายเป็นตัว
เด็กน้อยกินอีปู
มือล่างบ่ล่ะคือเลี่ย
ร้องมันจะเร็ว
เออ <laughs> เอาเรียก
ไปล้างสบู่ยางดีตัว
อืม
หมดไป หมด
ขาหน่อยมันบ่ไม่ดอก
อีปูนามันถือกรอบ
ขาหน่อยมันก็แซ่บดิ
เอ้ย คันสิกินขาหน่อยไปมันสิ อึดสิอยาก
กินให้ของ กินให้ แล้วก็เบิ้ง เขาบอกจะกิน บอกเขาไว้
ผู้ใดบ่ฮู้จักกิน
คนมันน้ำมูนี่ล่ะ
<laughs> เอ้ย
เรากล้าใหม่พันย่านมันข้าเขียว
ปาด บูจังไดมามั่นฝนสิหมดเด้
บ่แม่นหาพายุอีหยังมาอีก
ฝนพายุอีหีใหญ่ว่าติ
แหม่
โอ้
<laughs> พูดไม่พอ
ย
ไอ้หีจอย
อะ <laughs> เอาเรื่องพายุ ซื้อพายุโอ้ย
อีหี อีหีรีบกับอีหีจอยมันอย่างกว่า
อีหีเหี่ยว
จำนี่ก็จำไม่ได้เนาะ มันเข้มไปเลยมันแซ่บอยู่
แซ่บบ่
เอานี่เสียวไปเทผู้ใด
เอาก็เดี๋ยวเอาไปเทศ
ไปเทให้หมด เนี่ย
เอา โอ้ยเนาะ
กินไปกินมาเลยสิหมด โอ้ยจะไปกินเหมือนสิบ่ได้กินแต่มาคงเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยปลาสุกตำบักหุ่งต่อเฮา กินโลดมันแซ่บอ่ะน่ะ เออ
มันดี โอ้ยไปทางนั้นได้ไหมเวลาหย่ำไหม
โอ้ เออ เออ โอ้ยรับตากินปานมีกินเพิง
มันสิตกว่างใดอย่ามันตกว่างร่องถ้าตกว่างร่องก็รับตากัน
เราเล่นเชื่อมาตัว
เกาลิ้นเที่ย
<laughs> โอ้ย ปวน ปวนอืมเห็นมัน เอาอีเดี๋ยวเบิ่งนะ
ยำมันมันแหลกแม่มันสิฆ่าคอ
สไตล์ไฟสไตล์ไหม
เว้นคุณยายมาสไตล์ไปสไตล์มัน
เป็นตาญาติเนาะ ยำก็บ่แหลก ยำบ่ได้ ก้างมันก็ไปปักฟัน
อืม
เออ โอ้ยสบายากแต่นอสักมัน
ใกล้เบิดใกล้เบิดไปไอ้ปู่กินมันเบิดโลดถ้ามันแซ่บหามันติดรอบเฮาก็เฮาก็มาเฮ็ดกินจังซี่ล่ะ
เหลือ เหลือสี่ตัว
กินอาหาร
เหลือสามตัว
กินปูทะเลเขาเจ้ากินปูทะเลเขากินปูส้ม
<laughs> ปูนา
บ่ปูส้ม
โอ้
เขาบอกจากที่คนว่าสม
หืม
เขาบอกจากว่าสม
โอ้ปูนาสัน
เออ
จักไม่หยัง
กินปูนาก็แซ่บบ่
อร่อย
อร่อย
กับชีวิตชาวนากินแต่กะปูก้ามโขง กินตกลงกินไปกินมามันก็หมดอ่อนซอน
ลองไปสิเป็นผู้กิน
อืม <laughs> ข้าแต่ลองก็กินบ่ทันหมู่
เดี๋ยวมันก็ตกล่อง
อะไรเนาะ เอากินไปกินมาสิอิ่มเด่น
เอาจะอิ่ม
อิ่มเฮา เอาอิ่มแล้วเฮาก็ว่าเว้นว่างไว้อีกสักครู่ค่อยกินอีกต่อ
เอาหมดเลย อาจารย์ไง
อย่ารอให้กินเดี๋ยวมันจะหมดทิ้งไป กินไปกินมาอร่อยทุกคำ
โอ้ยเนาะ
เจ๊ เจ๊สาว
กินก็จะกินยากเพราะนั่นก็กินเขาก็สิว่าได้
<laughs> เอ้
โอ้ยปูทะเลคือบ่ปูคือบ่คือปูส้มเนาะ
ย
เขาก็จากว่า